มองอะไรกันจ๊ะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ฉันนี่แหละ ราชินีผลไม้ตัวจริง รู้ไว้ซะด้วยว่า เนื้อทองทองของฉันเนี่ย อุดมไปด้วยโฟเลตและโพแทสเซียม ช่วยให้พลังงานแบบพุ่งปรี๊ด แถมมีสารต้านอนุมูลอิสระให้เธอสวยใสอีกต่างหาก แต่ก็นะ ของดีมันก็มีเขี้ยวเล็บ ถ้ากินฉันเยอะเกินไปจนร้อนใน หรือน้ำตาลพุ่งกระฉูดขึ้นมาแล้วก็ อย่าหาว่าราชินีคนนี้ไม่เตือน
คือพี่ทุเรียนพูดถูกค่ะ แต่หนูว่าเราต้องเตือนเขาเรื่องแคลอรี่ด้วยนะพี่ แถวบ้านหนูเขาบอกว่า กินทุเรียนหนึ่งพู เท่ากับข้าวสวยตั้งเกือบ2ทัพพีเลยนะคะ น่ากลัวจัง
ใจเย็นๆกันนะเด็กๆ ทุเรียนน่ะเขามีกำมะถันเยอะ กินแล้วช่วยขับพยาธิได้ดีเชียวละ แต่สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือโรคไตเนี่ย ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนทานนะลูกนะ ความพอดีคือหัวใจสำคัญ
ว้าย แล้วอย่าลืมเรื่องสำคัญนะจ๊ะพวกเธอ ใครที่คิดจะ drink แอลกอฮอล์พร้อมกับกินพี่ทุเรียนเข้าไปแล้วก็ เตรียมตัวหน้ามืด ใจสั่น ร่างกายพังเอาง่ายๆเลยนะ จะหาว่าพลิกไม่เตือน
ไม่ต้องตกใจไปค่ะทุกคน ถ้าเผลอทานพี่ทุเรียนเพลินไปหน่อย จนรู้สึกคอแห้ง หรือร้อนใน รีบมาหาฉันนะคะ ดื่มน้ำตามเยอะๆ จะช่วยระบายความร้อน และรักษาสมดุลให้ร่างกายสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ